อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ ผอ.ฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยัน ตอนนี้สโมสรกำลังสรรหากุนซือรายใหม่ ขณะที่สื่อเมืองผู้ดีมอง เหลือเพียงสองคนสุดท้ายแล้ว โดยมีหนึ่งรายเป็นที่ชื่นชอบของ ซี อี โอ คนใหม่ จอห์น เมอร์เทอร์ ผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอลของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงยืนยันเมื่อวันอังคารที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาว่า ปีศาจแดงเริ่มต้นกระบวนการสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุติเรื่องหากุนซือใหม่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังราฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวทำผลงานได้น่าประทับใจในช่วงแรก หลังได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาทำงานต่อจากโอเลกุน่าโซชาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามหลังโดนมิดเดิลสโบรเขี่ยตกรอบ เอฟ เอ คัพและผลงานเริ่มแย่ ก็ทำให้สโมสรมองว่ารังนิกยังไม่ใช่คนที่จะพาทีมปีศาจแดงกลับมาคว้าแชมป์ได้ ทำให้เจ้าตัวจะต้องขึ้นไปรับบทที่ปรึกษาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ตามแผนที่วางไว้ตามเดิม เมอร์เทอร์กล่าวว่า เวลานี้พวกเรากำลังดำเนินการตามขั้นตอนสำหรับการแต่งตั้งผู้จัดการทีมถาวรคนใหม่ ซึ่งจะเข้ามารับหน้าที่ในซัมเมอร์นี้ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เรากลับคืนสู่ความท้าทายในการคว้าแชมป์ทั้งในอังกฤษและยุโรปอีกครั้ง ขณะที่สื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าการสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดงเวลานี้เหลืออยู่เพียงแค่สองคนแล้ว ที่จะได้เข้ามารับงาน คือมาริโอ โปเชติโน เทรนเนอร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงกับเอริกเทนฮากกุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยอีกว่าเทนฮากดูมีภาษีดีกว่า เพราะริชาร์ดอาร์โนประธานบอร์ดบริหารคนใหม่ของปีศาจแดงชื่นชอบในฝีมือและมองว่าจะพาแมนยูกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ได้ ขณะที่รังนิกก็อยากให้ได้มาทำงานด้วยกันเช่นกัน ปีศาจแดงยังคงควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามารับตำแหน่งต่อจากราฟ รังนิกกุนซือชั่วคราวหลังจบฤดูกาลนี้ เนื่องจากนายใหญ่ชาวเยอรมันจะขึ้นไปรับตำแหน่งที่ปรึกษาสโมสร โดยมีแคนดิเดตสองคนคือ มาริโซ โปเชติโน ที่ปัจจุบันกุมบังเหียนแปแชร์ปารีสแซงต์แชร์แมง และเอริกเทนฮากกุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นสองตัวเลือกสุดท้ายที่จะมีโอกาสได้นั่งเก้าอี้กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ล่าสุดเดอะแอตแลนติกรายงานว่ามาริโซ โปเชติโนกุนซือของแปแชร์ขึ้นแท่นเป็นตัวเต็งที่จะได้เข้ามารับตำแหน่งให้เข้ามาคุมทัพแมนยูไนเต็ดถาวรในซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามเดลิเมลสื่อดังในอังกฤษเปิดเผยอีกด้วยว่าริชาร์ดอาร์โนกรรมการผู้จัดการคนใหม่ของปีศาจแดงต้องการที่จะแต่งตั้งกุนซือถาวรให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้หลังจบซีซั่นนี้ อาร์โนต้องการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หลังจบฤดูกาลนี้ ดังนั้นเขาจะได้มีส่วนในการเซ็นสัญญานักเตะใหม่เสริมทัพเพื่อที่จะแทนที่คนที่จะย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์ ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่ากองหน้าที่มีความเร็วสูงนั้นเป็นของแสลงของแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมปีศาจแดงพร้อมร่วมประสานเสียงกับเหล่านักวิจารณ์ทั่วฟ้าเมืองอังกฤษว่าแข้งค่าตัวแพงเป็นจุดอ่อนของทีมอย่างแน่นอน ราฟ รังนิกผู้จัดการทีมเลือกที่จะ drop กัปตันทีมและใช้งานราเฟล วารานจับคู่กับวิกตอร์ ลินเดเลิฟในเกมพรีเมียร์ลีกกับวัตฟอร์ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว การตัดสินใจดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่อดีตกองหลังเลสเตอร์ประกบโชเฟลิกพลาดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจนเป็นที่มาของผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง ขณะเดียวกันริโอ เฟอร์ดินานด์ได้ออกมาพูดถึงแม็กไกวร์พร้อมชี้เห็นจุดอ่อนที่ทำให้ต้นสังกัดเสียประตูอยู่เรื่อยๆในระยะหลังอีกด้วย ถ้าผมเป็นกองหน้าที่เร็วผมคงยืนอยู่ตำแหน่งแถวๆแฮร์รี่แม็กไกวร์ เขามีข้อดีไม่น้อยแต่จุดอ่อนของเขาที่เป็นเรื่องพื้นฐานของกองหลังสำหรับทีมชั้นนำทั้งหมดก็คือการดวลแบบหนึ่งต่อหนึ่ง สำหรับแม็กไกวร์ในระยะยาวมันจะยากมากสำหรับเขาเว้นแต่เขาจะอ่านเกมได้ไวกว่าหนึ่งจังหวะเสมอ ผู้เล่นระดับท็อปต้องทำได้อย่างยาฟซัมหรือฟานไดค์การปล่อยทิ้งเขาไว้คนเดียวไม่เคยเป็นปัญหาเลย เอียนไรท์ตำนานกองหน้าปืนใหญ่อาร์เซนอลยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายถือไพ่เหนือกว่าอาร์เซนอลในการแย่งชิงท็อปโฟร์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ อาร์เซนอลยังมีอะไรให้ต้องทำอีกมากเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาดีพอที่จะคว้าท็อปโฟร์มาครองได้ในฤดูกาลนี้ แน่นอนว่ารวมถึงการยืนยันว่าตัวเองกลับคืนสู่ทีมหัวตารางได้แล้วจริงๆ ทุกคนรู้ว่าฤดูกาลนี้พวกเขาทำผลงานได้น่ามหัศจรรย์แค่ไหนโดยเฉพาะกลุ่มนักเตะดาวรุ่งที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เหล่านั้น เรียกได้ว่าก้าวขึ้นไปเป็นขุมกำลังหลักเต็มตัวเลยทีเดียว สาวกปืนใหญ่ทั่วโลกกำลังตื่นเต้นกับอันดับบนตารางคะแนนเพราะหากว่าเราคว้าชัยชนะจากสามนัดเก็บตกได้ครบหมดก็มีโอกาสชิงอันดับสามอย่างจริงจังเลยด้วยซ้ำแต่ห้ามลืมเด็ดขาดว่าสามนัดนั้นคู่แข่งคือสเปอร์เชลซีและลิเวอร์พูล ขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ดที่กำลังต่อสู้สุดชีวิตเพื่ออันดับสี่ก็กำลังอยู่บนเส้นทางที่ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเพราะต่อให้ทำแต้มหล่นจากการเสมอวัตฟอร์ดแต่พวกเขาก็ยังดูมีทรงที่แข็งแกร่งอยู่ดี ผมมองว่าความยอดเยี่ยมที่พร้อมสร้างอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาของแมนยูไนเต็ดจะทำให้อาร์เซนอลต้องเจอกับความยากลำบากในการไล่ล่าท็อปโฟร์ ฉะนั้นหากอาร์เตต้าต้องการคว้าเป้าหมายไว้จริงๆก็ควรยกระดับทีมให้สูงขึ้นกว่านี้อีกหลายๆเท่าโดยด่วนที่สุด ริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่า ทีมรักของตนจะยังไม่มีโอกาสลุ้นแชมป์ใดๆในช่วงสองปีต่อจากนี้เป็นอย่างน้อยเพราะต้องใช้เวลาสร้างทีมกับกุนซือคนใหม่ที่กำลังควานหากันอยู่ โดยส่วนตัวผมอยากบอกทุกคนว่ากาชื่อแมนยูไนเต็ดออกจากสารบบลุ้นแชมป์ทุกรายการออกไปได้เลย อย่างน้อยก็อีกสองปีนับจากนี้ เหตุผลก็เพราะเรากำลังอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่ โดยมีเป้าหมายคือการกลับไปครองความยิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้งในอนาคต ซึ่งอันดับแรกสุดก็คือ รอดูว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ในซีซั่นหน้าจะมาพร้อมปรัชญาการเล่นแบบไหน เมื่อเราได้กุนซือที่ใช่แล้ว ปรัชญาเหมาะสมลงตัว ต่อจากนั้นคือการให้เวลาบ่มเพาะขัดเกลาให้นักเตะได้ปรับตัว ให้โค้ชได้ทำงานเพื่อปรับปรุงแก้ไขอะไรต่างๆ ที่มันเคยแย่จนกลับมาดีอีกครั้ง แน่นอนว่าทุกคนต้องยอมรับว่าผลการแข่งขันอาจไม่เป็นใจในช่วงแรกๆ เพราะมันคือช่วงของการลองผิดลองถูกด้วยประการหนึ่ง คำถามคือเมื่อถึงเวลานั้น แฟนๆจะยังเชื่อใจในตัวผู้จัดการทีมอยู่ไหม นักเตะรวมถึงบอร์ดบริหารจะยังเคารพเขาอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า ผมเองต้องพูดดักเอาไว้ล่วงหน้าก่อนแบบนี้แหละ เพราะหากเราเจอคนที่ใช่แล้ว ก็ต้องให้เวลาเขาทำงานอย่างน้อยสองปี เพื่อยกระดับคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เราพอจะคาดหวังความสำเร็จได้ ลองคิดเอากันละกันว่าเจอร์เก้นคล็อปใช้เวลากี่ปี กว่าจะคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูล นั่นแหละ คือสิ่งที่เส้นทางที่แมนยูไนเต็ดจะต้องอดทน ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟ อดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุ มีนักเตะผีแดงสี่ราย ที่ได้รับการเอาอกเอาใจจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมากเป็นพิเศษ แต่อดีตหัวหอกชื่อดังยืนยันเป็นเรื่องปกติของเกมลูกหนัง เบอร์บาตอฟสร้างผลงานพังประตูให้กับแมนยู ห้าสิบหก ลูกจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นัดในทุกรายการ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สอง สมัย แชมป์ลีกคัพ แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์อีก สอง ครั้ง และแชมป์สโมสรโลก ขณะเดียวกัน เขาก็ได้ร่วมฟาดแข้งกับดาวดังหลายคนในยุคของอดีตนายใหญ่เลือดวิสกี้ ซึ่งเจ้าตัวเผยว่ามีนักเตะสี่รายที่ได้รับการปฏิบัติแตกต่างไปจากคนอื่น ได้แก่แกรี่เนวิล พอลสโค คริสเตียโนโรนัลโด และไรอันกิก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เมื่อคุณเป็นสตาร์ของทีมฟุตบอล ก็แน่นอนว่าคุณจะได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษจากผู้จัดการทีม ผมจำได้ว่าตอนที่เราซ้อม ไรอันกิก พอลสโค และแกรี่เนวิล จะซ้อมแบบแตกต่างไป เพื่อที่พวกเขาจะได้เซฟตัวเองสำหรับการลงเล่น มันไม่มีอะไรผิดปกติ มันเป็นเรื่องปกติของฟุตบอล เมื่อคุณเป็นนักเตะชั้นยอด บางครั้งผู้จัดการทีมจะมอบความเอาใจใส่ต่อคุณมากเป็นพิเศษ ตราบเท่าที่คุณช่วยทีมชนะ มันก็เป็นเรื่องปกติของฟุตบอล เซอร์อเล็กบอกกับทุกคนเป็นรายตัว ดังนั้นคุณจะไม่รู้สึกว่าถูกโดดเดี่ยว แม้คุณอาจจะไม่ได้ลงเล่น เขาก็รู้ถึงวิธีที่จะพูดกับคุณ มันเป็นเช่นเดียวกันกับคริสเตียโนโรนัลโด และสุดท้ายเราก็ได้เห็นผลลัพธ์นั้น เมโทร สื่อเมืองผู้ดีระบุ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่งตั้งคนที่จะมีสิทธิ์ขาดรับผิดชอบเรื่องการซื้อขายนักเตะให้กับสโมสรเรียบร้อย และไม่ใช่ราฟ รังนิก ที่จะหันไปทำหน้าที่ที่ปรึกษาหลังจบซีซั่นนี้ ผีแดงวางแผนเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์เอาไว้เสร็จสรรพแล้วว่าต้องการคว้านักเตะใหม่มาเสริมในจุดไหนบ้าง โดยพวกเขาตั้งเป้าเซ็นสัญญากับสมาชิก สาม ราย คือกองกลางตัวรับ กองกลางประเภท Box to Box และกองหน้า พร้อมกันนี้เมโทยังยืนยันด้วยว่าคนที่รับมอบหมายจากริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ คนใหม่ให้มีอำนาจเบ็ดเสร็จในการเซ็นสัญญากับนักเตะในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ไม่ใช่จอห์นเมอร์ชับผู้อำนวยการฟุตบอล แต่เป็นดาเรนเฟชเชอร์ อดีตกองกลางของสโมสร ซึ่งได้รับผิดชอบตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคมาตั้งแต่เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่รังนิกจะทำหน้าที่ให้คำปรึกษาเท่านั้น แต่ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ พร้อมกันนี้เดลี่เมลร่วมประสงค์โรงรายงานด้วยว่าแมนยูจะยังไม่ตัดสินอนาคตของอองโตนี่มาซิยาวที่ย้ายไปร่วมทัพเซบีย่าแบบยืมตัว จนกว่าสโมสรจะมีกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการ แต่ปีศาจแดงมีจุดยืนไม่ต้องการขายอดีตหัวหอกโมนาโก แม้มีแผนจะซื้อกองหน้ามาเพิ่ม